เอาโดดนะครับแบบนี้ เอาพุ่งดิสักตัวหนึ่งพุ่งดิ พุ่งหน่อยสักตัวหนึ่งพุ่งหน่อยครับ สวย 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 เสียดายไม่มี skill 2ดึงหน่อยดึงหน่อย อุ้ย ulti เราหมดก่อนนะครับเมื่อกี้ เอาดีเอาดี ผมเล็งตัวหลังก่อนครับ เล็งตัวหลังก่อนเล็งตัวหลังก่อน นี่ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจเติมโค้ดเกมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to the something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น PHOVEUS นะครับ ซึ่ง PHOVEUS เนี่ย patch เนี้ยได้รับการปรับ ulti ขึ้นมาทำให้แบบมันสามารถแบบกระโดดได้ไวกว่าเดิมนะครับ เพราะปกติเวลาเรา ulti เนี่ยก่อนเราจะง้างโดดตามอีกฝั่งเนี่ยมันมี delay อยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่า patch เนี้ยเหมือนเขาจะปรับให้ ulti มันโดดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับทำให้มันเก่งขึ้น โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเล่น PHOVEUS กันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูไอเทมอุปกรณ์ของ PHOVEUS ที่ผมจะใช้กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของ PHOVEUS ที่ผมจะใช้นะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็นสาย damage กึ่งแท้งนะครับ ก็คือชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับ แต่ว่าถ้าเจออีกฝั่งที่ CC เยอะเราก็ควรออกเป็นรองเท้ากัน CC นะครับเพื่อนๆชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะออกเป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตาครับเอาไว้ stack เพิ่มเลือดเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นกระบองสายฟ้านะครับ อันนี้ทำให้แบบเรา burst damage อีกฝั่งได้แรงนะครับเพื่อนๆ ต่อมาอีกก็จะเป็นตัดเลือดนะครับของแท้งนะครับตัดเลือดแล้วก็จะเป็น Oracle นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์เกราะให้เราแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะนะครับส่วนไอเทมสำรองเนี่ยจะมีเกราะเกิดแล้วก็เกราะโบราณนะครับเพื่อนๆเอาไว้แบบกัน damage กายภาพที่แบบเขา combo เราทีเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับส่วน เอ็มเบลม ที่ผมจะใช้ผมก็จะใช้เป็น เอ็มเบลม นักเวทเซตเผาไหม้นะครับก็คือจับวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพเผาไหม้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า PHOVEUS เนี่ยมันจะโดดเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับน่าเสียดายนะครับตอนนี้แบบผมไม่เจอตัวที่แบบพุ่งแบบเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบเจอพวกแบบว่านชูลานเซลอตหรืออะไรเงี้ยก็น่าไอ้นี่อยู่ครับเอ้า แล้วไอ้ตัวนี้เมื่อตอนแรกผมเห็นเขาเลือกนักยิงมานะ เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นคาเวล่าใจเย็น โอเคโอเดตมาครับ นี่ไง <laughs> เขาเรียกว่าคำนวณล่วงหน้าไอ้น้อง ไม่ตายนะครับ ผมรอทุบอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ แต่ว่าไอ้นี่ไม่ทันนะครับ ฆ่ามันเพื่อน เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มใหม่ก่อนครับ เอ้า เพื่อนตัดคลิปข้างหลังหมด โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมค่อยเข้าฟาร์มไปก่อนนะครับ รอเวล4ก่อนนะ แต่ว่าแบบมาเจอนักยิงอะไรเงี้ย มันจะโดนเล่นฟรีอะ แล้วข้างล่างไหวปะน่ะเฟรลิน เดี๋ยวผมไปหาเล่นตรงกลางหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ คือแบบตาเนี้ยเราน่าจะใช้ ulti แบบโดดได้ไม่กี่ครั้งนะครับ แต่ดีที่แบบเราเอา Flame Shot มานะ น่าจะโดดได้อยู่ประมาณครั้ง2ครั้ง ยังไม่สู้ครับตอนนี้ โอเค เรามีของหน่อยนิดนึงครับ ค่อยเล่น อ้าว เขาอยู่ตรงนี้ โดดเลยละกันเพื่อน สวย สวย โดดได้จังหวะลัดพอดีเลยครับเมื่อกี้ โดดเลยละกัน โดดเลยละกัน แต่ถือว่าแบบจังหวะแบบการตอนโดดอะ เราโดดเร็วขึ้นอยู่นะครับ ปกติมันจะง้างนานกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่อันนี้รู้สึกแบบ โดดเร็วขึ้นอะ ไอ้ตัวนี้ผมว่าก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ ไอ้ตัว PHOVEUS เนี่ย ผมว่าแบบเงื่อนไขในการแบบ skill ของมันค่อนข้างไอ้เนี่ย แบบมันเป็นตัวแบบแก้ทางเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณแก้ทางหวานว่าน แก้ทางแบบพวกพุ่งเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้ว patch นี้ยิ่งแบบตอนที่มันโดดอะ มันง้างแค่แป๊บเดียวด้วยนะครับ ก็เลยผมคิดว่าน่าจะแบบแก้ทางได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ ชูม โดดเลยละกัน โอ้ย ไอ้นี่ไม่โดนครับเมื่อกี้ ผลักใกล้เกินนะครับ แต่ไม่เป็นไรเขาไม่รอดอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่ผลักใกล้เกิน ผลักไกลเกินเมื่อกี้ มันไม่ติดสถานะแบบกระเด็นถอยหลังนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวรอดมาแล้ว เราไม่มีไอ้นี่ด้วยนะครับ ไม่มีอันเตีย โอเค ทุบเอาเกาะเฉยๆครับ อย่าใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นดี โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมรีบเคลียร์คลิปเฉยๆพอครับ เพื่อนเรามีมาซ้อนไหม โอเค เอาเลยเพื่อน เอาดิ เอาดิ เอา <laughs> เอาดิ เอา โดนยิงฟรี โดนยิงฟรี เดี๋ยวผมผลักเขากระเด็นแล้วก็ นี่ไง ทำให้เขาแบบ บังคับเขาให้แบบ ให้เขาเคลื่อนที่นะครับ เราจะได้อันติได้นะครับ ผมต้องลงไปช่วยล่างนะครับ ข้างล่างโดนลุมหลายตัว ทุบลาดทีหนึ่ง <laughs> ทำไมทุบแรงขนาดนี้เนี่ย เอ้ย แบบไปทุบลาดแล้วก็บอกว่าแรงใช่ไหม เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เล่นได้นะ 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 ได้นะ โอ้โห ยูเรนัส ทำไมยูเรนัสมัน ทำไมมันไม่ถึกเลยนี่ เดี๋ยวคาจาครับ เห็นคาจาแป๊บๆ รอเขาพุ่งก่อน นี่ไงกดรัวๆไปไหนครับเขาดึงเราแล้วครับเดี๋ยวเราปล่อยเขาออกมาก่อนนะครับ นี่ไงโดนทุบดิ ก็ตามมาทำไม ตามมาทำไมตามมาทำไม อันนี้เราตามเขาครับไม่ใช่เขาตามเราแต่เลนเราปล่อยเลนแตกไปแล้วช่างมันไม่เป็นไรถ้าป้อมมันเก่งมันไม่แตกหรอก <laughs> มีใครอยู่บูไหมเอ่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวเข้าป่า เอ้ยไม่ใช่เข้าป่าเข้าเลน เคนาน่านาน่าอุ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งได้ปะจ๊ะ โอ้ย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 อย่าพึ่งดีอย่าพึ่งดีเราไม่ ulti นะครับเนี่ยผมจะสู้แบบไม่ ulti ดูก็สู้ได้อยู่นะ นี่ไงเฮ้ยเป็นแมวไปก่อนครับเมื่อกี้ เอาโดดนะครับแบบนี้ เอาพุ่งดิสักตัวหนึ่งพุ่งดิพุ่งหน่อยสักตัวหนึ่งพุ่งหน่อยครับ สวยสวย สวย เสียดายไม่มี skill 2ดึงหน่อยดึงหน่อย โอ้ย ulti เราหมดก่อนนะครับเมื่อกี้ เอาดีเอาดีใครดูดเลือดเยอะกว่า <laughs> เราไม่ได้ดูดเลือดเยอะครับแต่ว่าเราเกาะเด้งเยอะนะครับเมื่อกี้ skill 1ทุบเกาะเด้งรัวๆเลยนะครับ PHOVEUS เหมือน skin ใหม่ก็จะเข้าเหมือนกันนะครับแล้วผมเห็นเหมือนมันจะมี skin อะไรนะ collab กับอะไรดาบพิฆาตอสูรน่ะเหมือนผมเห็นอยู่นะไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือว่าข่าวไม่จริงนะครับ เฮ้ยอย่าพึ่งดิเพื่อน โดดเลยละกันอย่าพึ่งที่ไหนล่ะมา โดดเลยละกัน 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 skill 1มาทันไหม สวย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบโดนรถตัวนั้นยิงนะครับเมื่อ <laughs> กี้เราแบบทั้งโดนจับทั้งโดนอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับโอเคแต่ ulti เรามาเร็วแล้วครับตอนนี้แบบถ้าอีกฝั่งเขาใช้ skill พุ่งเยอะเรา ulti รีด้วยนะครับ โอเคต่อมาเป็นจอเกาะแล้วกันนะครับ โอเค ขอโดดหน่อยดิ มีตัวไหนพุ่งไหมโอ้โหแต่ตัวพุ่งอยู่ไกลมาก โอเคผมกด ulti รัวๆเลยนะครับเมื่อกี้แต่เราทุบแรงมากนะครับเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานผมไม่รู้ว่าแบบมันทุบแรงขนาดนี้นะครับเนี่ยโอเค หนักหน้าวางไว้ข้างหลัง ปาก เอ้ยเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนจับนาธานไปไหนเอ่ย เออสวย เอ้าอย่านะเพื่อนเฮ้ยจับเราแล้วครับจับเราแล้วพุ่งก็สวยดีแบบนี้ ก็สวยดีครับแบบนี้อ่ะ ก็สวยดีครับมาดีครับ พุ่งเหรอพุ่งเหรอ <laughs> พุ่งเหรอทุบหัวแบะทุบหัวแบะ <laughs> เล่นมันเหมือนกันนะครับเนี่ย PHOVEUS เนี่ยผมน่าจะเคยเล่นตัวนี้แค่3ครั้งนะครับแล้วก็3ครั้งที่เล่นนี่คือทำคลิปทั้ง3ครั้งเลยนะ <laughs> แทบไม่ได้แบบเล่นนอกรอบเลยนะครับ อาน็อตทำเป็นแลบลิ้น ทุบ แล้วเขาใครฟรีครับรอมาใกล้ๆก่อน โอ้ย ใจเย็นนะอยู่เลยนะ อันนี้มีการโดดติดนิดนึงนะครับ โอ้เพื่อนเราโดดแล้ว โดดเลยละกัน เฮ้ยเขายังไม่นี่อีกเหรอยังไม่นี่เหรอเข้าสุดเลยละกันนะครับเอ้ยผมโดดไม่ทันนะครับเมื่อกี้นึกว่าแบบมันไม่มี damage ป้อมอีกอันนึงนะเมื่อกี้ผมลืมดูนะครับมันมี damage ป้อมยิงเราอยู่เมื่อกี้อะรองเท้าเจาะเกราะผมว่ามันเล่นได้แค่ช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าแบบ late game มาเราก็มีเจาะเกราะชิ้นใหญ่อยู่แล้วนะครับแบบรองเท้าเจาะเกราะมันไม่ได้เพิ่ม stack เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมันเจาะเพิ่มแค่นิดเดียวผมว่าออกรองเท้ากันซีซีมาจะค่อนข้างแบบคุ้มกว่านะครับถ้า late game มานะครับไปช่วยเพื่อนตีหลอดก่อน มาเพื่อนตีให้ มาดิ มาดิ อย่าไปยองแยะเพื่อน ผมเล็งตัวหลังก่อนครับ เล็งตัวหลังก่อนเล็งตัวหลังก่อน นี่ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน triple kill ไปดีครับ โอเคได้หลอดแถมอีก ตัวหนึ่งแถมหลอดแถมหลอดเอาเพื่อนจบบ้าน skill ทุบป้อมไปทีนึงครับแต่ทุบไม่เข้าหรอกครับทุบไปงั้นแหละ <laughs> นี่ทุบ creep โชว์ Victory โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ PHOVEUS นะซึ่งผมมองว่ามันก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับการปรับตรง ulti เนี่ยทำให้แบบแอนิเมชันในการแบบจังหวะเราจะโดด ulti อะไรเงี้ยมันเร็วขึ้นนะครับมันทำให้แบบเราสวนอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ damage ที่เราทำไปก็ 38% เลยนะครับรับ damage ไป 27% นะครับก็จะออก item ประมาณ damage กึ่งแทงประมาณนี้ครับแค่นี้ก็แรงแล้วครับแต่ว่าเราถึกด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน